อัจเจนติกาลา ตระยันติรัตติโย วโยคุณาอนุปุพัง กาลเวลาย่อมผ่านไป ราตรี ย่อมล่วงเลยไป ชั้นแห่งวัย ก็ย่อมล่วงเลยไป ตามกาลเวลาหรือตามลำดับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย <coughs> นี่ก็ใกล้ ที่จะถึงวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2567 ฉะนั้น อยากจะให้ ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติ ตามพุทธนสาสุภาษิต ที่อาตมาได้กล่าวเอาไว้เมื่อสักครู่ว่า อัจ เจนติกาลา ตระยันติ รัตติโยวโยคุณาอนุปุพังจหันติ <coughs> ซึ่งได้แปลใจความว่า กาลเวลาย่อมล่วงเลยไป ราตรี ย่อมผ่านไป นะ และสิ่งอะไรต่างๆหรือชั้นแห่งวัยของเรานั้น ก็ย่อมล่วงเลยไปตามลำดับ ดังมี คติธรรมแบบโบราณท่านกล่าวเอาไว้ เป็นคติว่า ตั้งเป็น คำปริศนาธรรม ที่ว่ามีพญายักษ์ ตนหนึ่งนา มีหน้า อยู่สามหน้า มีในตาสองข้าง ข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งริบหรี่ มีปากอยู่12 ปาก มีฟันไม่มากปากละ30 ซี่ กินสัตว์ทั่วปัตตภี พญายักษ์ตนนี้คือใคร นี่เป็นปริศนาธรรม และท่านก็ขยายความว่า หมายถึงกาลเวลาที่ล่วงไปล่วงไป ที่บอกว่ามีพญายักษ์ตนหนึ่งนานั้นน่ะ <coughs> ที่ว่ามีหน้า อยู่สามหน้าท่านก็หมายถึงว่าปีหนึ่ง เราจะมีฤดูกาลอยู่สามฤดู คือฤดูร้อนฤดูหนาวและฤดูฝน ส่วนมีตาอยู่สองข้างก็หมายถึง กลางวันและกลางคืน ข้างหนึ่งสว่างก็คือกลางวันข้างหนึ่งริบหรี่ก็หมายถึงราตรีคือตอนกลางคืน มีปากในที่นี้ก็หมายถึงว่า12 ปากก็หมายถึงเดือน ปีหนึ่งจะมี12 เดือนเดือนหนึ่งก็มี30 วัน เพราะฉะนั้นเมื่อรวมไปแล้ว1ปีนี้จะมีเท่าไหร่365วัน นี่ ถ้าเราจะเปรียบเทียบว่าปีหนึ่งปีหนึ่งที่ล่วงไปเนี่ย อุปมาเหมือนกับเป็นคนรับใช้ของเรา คนรับใช้ก็หมายถึงอะไรคือ วันและเวลากลางวันกลางคืนมันมี24ชั่วโมง เป็นคนใช้ที่ซื่อสัตย์รับรอง เขามาตามตรงเวลาของเขา แต่ทีนี้ธรรมดาคนที่ เป็นเจ้านายหรือมีคนรับใช้นั้น <coughs> เราจะต้องเสียค่าจ้าง แต่ค่าจ้างของกาลเวลานั้นคืออะไร คืออายุของเราที่ต้องชดใช้ให้เขา และเป็นค่าจ้างที่เสียไปแล้วไม่สามารถจะเรียกคืนได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นปีหนึ่งอายุเราก็มากขึ้นไปอีกปีหนึ่งปีหนึ่ง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสเอาไว้ว่า เราต้องประพฤติตนปฏิบัติตนนั้นด้วยความไม่ประมาท ดังโอวาทครั้งสุดท้ายก่อนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานว่า เอถะภิกขเวอามันตยามิโว วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านตรัสเตือนภิกษุว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลาย ว่า จงประพฤติปฏิบัติตน ให้เป็นประโยชน์ทั้งตนเองและผู้อื่นด้วยความไม่ประมาทเถิด นี่ถือว่าเป็นคำสั่งเสียของพระพุทธเจ้า ด้วยความไม่ประมาทฉะนั้น ถึงจะขึ้นปีใหม่ 2567 เราก็ทบทวนดูดีว่าปีที่เราล่วงมาเนี่ย เราประพฤติปฏิบัติอย่างไร และปีต่อๆไปเราจะต้องทำความดีอย่างไรให้สมกับ อายุของเราที่ต้องใช้ ให้กับกาลเวลา ดังคติธรรมที่ อาตมาได้กล่าวเพราะฉะนั้น สุดท้ายนี้ ก็ขออ้าง เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ด้วยคำที่กล่าวว่า ประสิทธิพรสวัสดี เจริญศรีเจริญชนเจริญสุขเจริญผลเจริญพันธ์สมสมัย นิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโลกนิราชภัย ประสงค์สัพพกุศลใด ก็ขอจงให้สมประสงค์เทินเจริญพร
สาธุ
อาวายะ